คาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยหรือมงกุฎพระพุทธเจ้ามีตัวคาถาว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพระคาถาบทนี้มีคุณวิเศษยิ่งนักมีคำแปลว่าขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษคุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้วจงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ประดับด้วยมงกุฎทิพย์และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเถิดพระคาถาเนี่ยจะมีพุทธานุภาพมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้สวดเป็นสำคัญหากมีศีลห้ารักษาไม่ให้ขาดตกบกพร่องและหมั่นสร้างกุศลบุญบารมีอยู่เสมอไม่ขาดช่วงสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกับกำแพงแก้วคอยเป็นเกราะคุ้มกันเราจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายไปชั้นหนึ่งแล้วพอสวดมนต์หรือคาถาก็จะช่วยเสริมเป็นเกราะกำบังให้อีกหนึ่งชั้นช่วยให้รอดพ้นจากสิ่งไม่ดีต่างๆไปได้